สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเด็กจิ๋วตื่นแต่เช้าแล้วก็มาป้อนอาหารหมาค่ะแต่ว่าโมมีอาหารโมมีอาหารกินแล้วแต่จิยังไม่มีกินเพราะว่า
ชามข้าวหาย
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เราก็เลยจะมาแกะแคมข้าวใหม่ให้โมจิกันค่ะเย้
ชามข้าวโมจิหายไปไหนไม่รู้ค่ะ นะ
อยู่ในห้องครัวค่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอค่ะเอาอันใหม่เลยค่ะ
เออช่างมันเถอะค่ะเราแกะไปแล้วเนาะ ชึบมา
นี่ซื้อจากที่ไหนคะเด็กจิ๋ว
เด็กอยู่งานเพจเอ็กซ์โป
ไม่ใช่อย่างงานอะไรไม่จำไม่ได้ค่ะ นานแล้วค่ะ
เราต้องถอดอันนี้ออกหรือเปล่าคะหรือว่าใส่ไปอย่างนี้
เอาต้นไม้เลยค่ะเพื่อความสวยงามค่ะ
อืมค่ะเพื่อความเป็นแบบจริงใช่ไหมคะเพื่อความเป็นจริงเฮ้ยดูนี่ค่ะเขามีสติกเกอร์มาให้ด้วยค่ะ
ต้องแกะออก
เพราะเดี๋ยวจิกันแหลกแน่นอนค่ะ
กับสติ๊กเกอร์
การสติกเกอร์แหลกแบบขาดแน่นอนค่ะ
เด็กจิ๋วดูดิเดี๋ยวนี้โมโม่กินข้าวช้าแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะ
เนี่ยกินแล้วก็ไปวิ่งเล่นกินแล้ววิ่งเล่น
เฮ้ย
อะไร
มันเออชีนอกถาดมันชีนอกถาด
เฮ้ย โมโม่ ทำไมโมโม่ฉี่นอกถาดนะเด็กจิ๋ว
ไม่รู้ โมก็มีฉี่นอกถาดบ้างมีฉี่ในถาดบ้าง
โมเขาไม่เคยฉี่นอกถาดมานานแล้ว
บางครั้งมันปวดฉี่มันอั้นไม่ได้ มัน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 ห่วงเล่นเนี่ยค่ะมันห่วงเล่นบางทีมันเล่นเล่นเล่นแล้วมันปวดฉี่มันเล่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะแล้วมันปวดฉี่ทนไม่ไหวมันก็จะฉี่ที่พรมตรงนั้น ข้าวใหม่หมูลูกอ่ะเอาลืมไม่ใส่ข้าวเลยค่ะ
เอาไม่แกะสติ๊กเกอร์ออกเลยค่ะ
เออ เหลือแค่สองอย่างก็จะให้จิกินได้แล้วค่ะ หนึ่งแกะ สอง เทอาหารนี่ค่ะอาหารโมจิ โมอึในถาด วันนั้นเป็นครั้งแรกที่หนูเห็นจี อึในถาดค่ะ จีอึในถาดแล้วค่ะ
จีเขาเออฉี่ทุกที่ยกเว้นในถาดเขา ก็นอนในถาด
จีอึในถาดก็เล็กๆ
อ่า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 ครับโมจิสักทีจีนั่งก่อนจีนั่งนิ่งค่ะ
ฉี่จีเป็นดวงเลยค่ะ
จีนั่ง
นั่งนิ่ง โมใจ เดี๋ยว เหม็นอะ ให้มันเถอะสงสารมัน โมของหนูก็มีข้าวนั่นนะ โมโม่ คำสำคัญคือว่าเมื่อวานโมจิเอื้อออกมาเป็นเลือดค่ะ
เพราะโมจิเขาไม่ยอมกินน้ำค่ะ โมจิเขาเป็นหมาที่ไม่ชอบกินน้ำ
เมื่อวานแม่ก็เลยสั่ง
โมจะเห่าอะไรคะ อ๋อเขาเห่าว่าโมจิได้ชามใหม่ อาจจะถามว่าไปซื้อมาจากไหนอะไรเงี้ยสวยดีไม่ได้อิจฉา
แล้วจิก็บอกว่า
ไม่รู้
ไม่รู้เขากินแค่กันแล้วก็ก้มกินต่อใช่ไหมคะ
อืม
จักรจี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  มันนอนหงายท้องอะค่ะ จักรจีจักรจีจักรจีมันนอนหงายท้องโอ้กลับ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  เด็กจิ๋วมีวิธีเล่นกับโม่ใหม่เยอะเลยนะคะ
ไงบ้างคะ
เล่นให้ดูค่ะ เล่นให้ดู คือก็เล่นกับโม่มันก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากหรอกค่ะ
อ่ะวิธีแบบใหม่ค่ะหนึ่ง
เล่นกับ หนึ่งค่ะ หนึ่ง ก็เล่นแบบเหมือนเหมือนชักเหมือนเลยแล้วก็เล่นเป็น robot หันไปหันมา ก็บอท robot อย่างเงี้ย
สอง
สอง เดี๋ยวขอคิดกัน
เอ้า
วิธีอะไรสองก็จีพุงโม่เนี่ยแหละจีพุงโม่เนี่ยแหละจีพุงโม่เนี่ยแหละ
อ่ะสามค่ะ
สาม สามเนียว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 
สี่ค่ะ
สี่ อืม นี่คือวิธีเล่นแบบสี่
มั่วแล้วค่ะห้าค่ะ เอ้า คือแกล้งเขาเหรอคะ
ค่ะเล่นกับมันเดี๋ยวมันก็ดับได้แล้วเราก็ห้า เราก็รอจนกว่ามันจะกดได้เนี่ย
โอ้ยเก่งเก่งเอากลับมาได้
นี่ไง
โมจิน่าสงสารจังเลยโมจิ โมจิฉี่เละเทะหมดเลยโมจิ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นฝึกโมโม่เลยครับเด็กจิ๋วฮะ
ก็ฝึกมันเดินสองขาอยู่นี่ไง เดียวเดียว
ต้องฝึกแบบไม่ใช้มือจับสิคะให้เขายืนเองอ่ะ
ไม่ได้ค่ะแบบนั้นต้องไม่งั้นต้องเอาขนมมาล่อค่ะ
เอาขนมมาล่อเขาสิคะ
แบบแบบนี้เวลามันคาบ ของเล่นอยู่แล้วเราลูบหัวเขาเขาจะไม่คู่แล้วนะ
เหรอ
เนี่ยมันคาบของเล่นอยู่
เออ โมจิ
นี่ก็พยายามจะเอาของพี่เนี่ย
เอ้าไหนบอกไม่ขู่แล้วไงคะ
ลูกหัวไม่คูแต่ถ้าเกิดไปจับปากมันนะคู
โอ้โหระวังเขากัดนะคะ
ยกมันขึ้นหน่อยนะ
อุ้ยโมต้องสอนเขาเอากระดาษม้วนมาตีแล้ว
เฮ้ย
จริงๆต้องสอนเขาค่ะ
ใจเย็นก่อนบ้าง
เหรอคะ อ่ะหนูก็บอกเขาดีๆแล้วกันนะอย่าขู่ค่ะ โมอย่าขู่โม
เล่นกับมันประจำนะมันก็ขู่หนูประจำ
เนาะไม่ได้ลูก
ขู่หนูประจำเลยไหม หนูต้อง
ที่ฟังเขาบอกว่าต้องต้องเป็นนายเขาต้องทำให้เขากลัว งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อฟังค่ะ
กลัวอยู่เนี่ยมันกลัวหนู มันชอบไปซุกหลังแม่เวลาหนูดูมันอะ
กลัวที่ไหนอ่ะ อืม
เวลาหนูดูหนูก็ดูนะ ว่ามันเล่นข้างนอกกัน มาไหม
นี่เมื่อเช้าโม่เขาฉี่ตรงที่หนูยืนนะคะเด็กจิ๋วครับ
แต่มันไม่ได้ฉี่
ฉี่นอกถาดเฉยเลยค่ะ
เอออดดี อุ๊ย ต้องให้ทีกับโม่มาเล่นด้วยกันไหมคะ
ค่ะ
โม่มา โม่รอตรงนี้ก่อน อย่าไปทำอะไรนะ จับกัดสายไฟ
มีสายไฟเต็มเลย
คุณต้องเชื่อของ
วันนี้เอาขนมให้เขากินยังฮะ
ยังค่ะ ยังค่ะ